อาจารย์เอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทดสอบสังคม Free Fire EP ที่ 18 นะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้พี่ท็อปนะครับจะเป็น rank Grand แต่งตัวสายเติมไปทดสอบสังคมจีบสาวในย่านคนชิลเช่นเคยก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้นะครับพี่ท็อปก็จะแต่งตัวสายเติมตึงๆแบบนี้ไปจีบสาวนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันว่าสายเติมกับสายฟรีต่างกันยังไงนะครับทุกคนหรือไม่ต่างนะครับผมก็นั่นแหละฮะพี่ท็อปแต่งตัวสายฟรีไปก็โดนด่านะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันคลิปนี้ว่าสายเติมนะครับจะโดนด่าอีกหรือเปล่านะครับทุกคนและก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคลิปนี้นะครับพี่ท็อปนะครับจะได้สาวแบบแจ่มๆเหมือนคลิปที่แล้วหรือเปล่านะครับทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยและก็คลิปนี้ก็ไปแบบ rank Grand ตึงๆเช่นเคยนะครับผมและก็ยังใช้ชื่อเดิมอยู่นะครับหนีชัยหอนก็ห้ามผวนกันนะครับพี่ท็อปนี่เตือนตลอดนะเรื่องผวนชื่อพี่ท็อปเนี่ยก็ยังมีคนดื้อนะครับผวนอยู่นั่นแหละโอ้โหและก็อยู่ rank Grand เช่นเคยนะครับ5ดาวก็เป็น rank bug เนาะติดดำแฮะก็แต้ม 12,000 และก็เซตการแต่งตัวคลิปนี้ก็มีตามนี้ทรงผมบาวันครับหน้ากากไฟกามทองกางเกงสีขาวและก็เท้าเปล่านะครับทุกคนและก็ครับผมท่าทางนะครับคลิปนี้ก็มีตามนี้นะก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมก็ท่าปักธงตึงๆท่าให้หัวใจให้สาวนะครับท่าถ่ายแรงและก็ท่าสกานะครับผมก็ท่า skin ปืนก็ตึงๆตามนี้เลยนี่ทอมสันนะครับผม MP เวล8นะฮะและก็ซองแมงป่องเวล8ครับผมและก็ปืนเสือฮะและก็นี่ครับ AN94 กอซ่าครับผมและก็พาราเฟลและก็ปิดท้ายหล่อๆด้วย XM8 นั่นเองก็ท่าทางเอาไปตามนี้นะครับทุกคนโอเคงั้นนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบสังคมในย่านคนชิลกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปกันเลยครับทุกคนไปจีบสาวกัน let's go เอาล่ะตอนนี้ก็มาอยู่ในย่านคนชิลแล้วนะครับผมห้องนี้ก็สาวเยอะอยู่นะแต่คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะฮะมีสาวแอคอยู่คนนึงไหนครับเช็คชื่อหน่อยดีเช็คชื่อหน่อยไมไมอีอีครับผมแล้วก็ตรงสังเขปเขียนว่าอีมินอยากมีผัวอุ้ยเดี๋ยวพี่ท็อปสนองให้ครับอยากมีใช่ไหมล่ะผัวนะอุ้ยทุกคนครับลืมบอกมี IG บอกเลยได้วาร์ปกันอีกแล้วครับโอ้โหได้ search กันนะครับผมบอกเลยไป search ไป search ไป search นะฮะแล้วก็ย่อหน่อยละกันย่อย่อย่อแล้วก็ครับให้หัวใจไปหนึ่งทีแล้วก็ถามไปดิ อยากมี ผัวหรอครับ เขาพิมพ์มาว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้นะฮะนี่จัดไปอยากมีผัวหรอครับจัดไปครับตึงๆหัวใจไปครับหนึ่งดอกนี่เฟี้ยวๆเลยนี่กดหัวใจไปตึงๆเฟี้ยวๆเลยครับผมจังหวะนี้แล้วก็แอคหน่อยละกันครับผมนี่แอคฮะแอคหน่อยนี่พี่อ่อนเลยนะอยากได้แต่ไม่ใช่มงโอ้โห เฮ้ยใจเย็นครับน้องสาว ผมชอบ คุณนะนี่ผมชอบคุณนะผมชอบคุณนะปากแจ๋วดีนะฮะก็เลยชอบโง่เกินโอ้โห แล้วก็เอาพิมพ์ไปดิเธอเปล่าโง่ จัดไปกูไม่เอามึงหรอกโอ้ยเดี๋ยวสาวสาวใจเย็นครับนี่ แอคฮะแอคโชแอคโช ชอบหนุ่มไฮอดีเยชอบหนุ่มไฮว่ะเฮ้ย ผมนี่ตัวตึง ไฮไลท์นี่จัดไปมุงสิโง่เอ้ามันด่าผมโง่อย่างเดียวเลยอ่ะ นี่จัดไปผมนี่ตัวตึงไฮไลท์สนเปล่าฮือสนไหมครับบอกเลยนี่เก็บได้หมดนะท้า1-1ยังได้นะครับผมเพอเจอร์ไปเรื่อยอ่ะโอ้โห แล้วก็พิมพ์ไปดิ ผมตบ เรียบประเทศไทยนี่ผมตบเรียบประเทศไทย จัดไปครับผม และก็ครับนี่แอคหน่อยครับนี่แอคหน่อยครับแล้วก็เราแกล้งแบบพิมพ์ขอ IG ไปดิขอ IG ได้ไหมตบหมาไทยอ่ะนะเยส นี่ขอ IG ได้ไหม ขอไปเลยนะครับทุกคนทั้งที่เนี่ยหน้าสังเกตมันก็ขึ้นอยู่นะฮะ ก็อย่าลืมไป search นะอะไรนะอะไรนะไปขอใครนะอะไรนะอะไรนะอะไรนะ อะไรนะอ่านไม่ทันเมื่อกี้ไปขอใครมึงไล่กูไปขอใครนะทุเรศโอ้โหด่าผมทุเรศด้วยเฮ้ยอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ ไปขอใครนะไปขอแม่มึงไปโอ้โห เดี๋ยวโอ้โห ปาก ดีนะ มึงนี่จัดไปครับผมโอ้ยผู้สาวปากเจ๋วจัดนะฮะมาทุกคนปักธงอัดหน้ามันดีมาครับผมเอาไอ้นี่ไอ้หนุ่มนี่เอา ปล่อยมันวิ่งไปนะฮะปากกูป้าโอ้โห ปากเจ๋วอย่างนี้โอ้โหถามดิพ่อแม่ไม่สอนหรอครับนี่จัดไปตึงๆโอ้ยด่าแม่กูเฉยโอ้โห บอกเลยจังหวะนี้กูของขึ้นแฮะมาทุกคนปักธงใส่หน้ามันเลยแล้วกันนะครับผมมาครับ1 2 3
Oh my God, it's Timmy.
เยสวิด่าผมพ่อแม่ไม่สอนอย่าเสือกนะวิคือเดี๋ยวนะคือด่ามันด่าผมมาเข้าตัวเองหมดเลยอ่ะนี่จัดไปตึงๆนี่แล้วก็ถ่าแรงดิจัดไปนี่เฟียวๆตึงๆแอคไปครับผมถามดิมีป่ะ มีเปล่าสาวนี่จัดไปมีเปล่าสาวจัดไปตึงๆสาวมีไหมสาวมีไหมครับสาวมีหรือเปล่าไหนโชว์มาหนึ่งดอกดีนี่ถ่ายแรงแอคฮะ แกลนไปจ้างดันโอ้โห พ่อแม่ไม่สอนแบบเธอเข้าใจได้นะฮะ ไม่มีของโง่แบบนี้เย็ดเอ้ยสาวกูปากดีจัดเลยว่ะโหแล้วก็พิมพ์ไปดิ อีนี่ปากดีจัดนี่จัดไปตึงๆ โอ้โหมันด่าผมกากด้วยแล้วก็พิมพ์ไปดิ ถามเลยถามเลย เอาผมทำผัวไหมครับจัดไปทุกคนตึงๆเลยเอาผมทำผัวไหมจบเลยเอาผมทำผัวไหมครับนี่ผมตัวตึงไฮไลท์นะบอกเลย ของแท้อยู่แล้วระดับตัวตึงแบบตัวตึงหมู่แปดอะครับน้องๆนี่แอคแฮะแอคแฮะ โยโยโย ยังไงเอาแม่มึงทำสิโอ้โหย เอะอะก็ด่าพ่อรอแม่นะแฮผู้สาวอะไรของสาวคนนี้ล่ะครับเนี่ยนี่คนเริ่มมามุงแล้วนะครับผมแล้วก็ถามดิ ผมตึงเอา ทำผัวไหมอ่ะผมตึงเอาทำผัวไหมอ่ะจัดไปเฟียวๆครับทุกคน จัดไปควายหูมันด่าผมยับเลยผู้สาวคนนี้ นี่แอคแฮะแอคแฮะแอคไปเลยไม่เอาไงโหย
Nope.
แล้วก็ถามไปดิไหนบอก ชอบ ไฮ ไลท์นี่ไหนบอกชอบไฮไลท์นี่ผมนี่ตัวตึงไฮไลท์เลยนะฮะเอาเปล่าเอาไหมเอาไหมขอคำเดียวเลยนี่ตัวตึงไฮไลท์มายืนอยู่ตรงหน้าซะแล้วนะฮะมันไม่รู้ซะแล้วว่าผมนี่ตัวตึงประเทศไทยอุ้ยชอบน้องสาวด้านหลังวะชอบหนุ่มไฮไม่ใช่จ้างดันแกนเย้ โอ้ย กูละงึดโอ้โหเอะอะก็จ้างดันแกนอีนี่กู add เพื่อนเลย add เพื่อนดิแล้วก็ถามดิ 1-1กูเปล่า อิ ดกทองนี่จัดไปครับผมมาเดี๋ยวโชว์ให้เห็นนะฮะว่าตัวตึงไฮไลท์เป็นยังไงนะครับทุกคน เอาดิ เอาดิเอาเปล่า รับเพื่อนครับผมรับเพื่อนเดี๋ยวโชว์ให้เห็นว่าตัวตึงไฮไลท์แบบเป็นจังไดอ่ะเป็นจังไดอ่ะนี่จัดไปตึงๆเอาดิมาดิครับอุ๊ยทา1-1ระวังเสียหน้าเย็ดโอ้โหกูนี่
Nope.
กู จะเก็บ มุงเอง อีดกนะฮะทุกคน จัดไป จัดไป บอกเลยกูมึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่ มาเพอเพอมาเพอเพออะไรของมันวะ ผมไม่รู้แล้วอีสาวนี่มันผมมาจีบสาวดีๆมันโดนแบบโดนด่ายับเลยนะฮะโดนสาวด่าพ่อด่าแม่โอ้โหยโอ้โหยนี่แอคไปแอคไปครับผมเป็นภาพที่น่าดูถูกต้องบอกเลยตึงๆท้าก็ออกไปสร้างคำพูดเยอะเยสโอเคมันรับเพื่อนผมแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ครับบอกมาเลย ออกมาครับ อิ ดกธงนะฮะทุกคนไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเรานะครับไป1-1กับสาวดีกว่านะครับผมบอกเลยบันเทิงแน่นอนนะครับคลิปนี้ โดนสาวด่ายับเลยนะครับทุกคนไปทุกคน let's go ไป1-1กัน ปิ้ว มาครับทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเซิร์งสาวปากดีคนนี้ดีกว่านะอย่างชอบเลยบอกตรงว่าโคตรชอบเลยสาวแบบปากดีอย่างนี้นะฮะโอ้โหคือแบบด่าผมยับเลยนะด่าผมยับเลยอ่ะคลิปที่แล้วแบบไม่โดนด่าพอมาโดนคลิปนี้ก็แบบโดนยับเลยนะครับเหมือนรวบยอดนะฮะทุกคน เหลือจะเชื่อ แบบรวบยอดโดนด่าไงคลิปที่แล้วไม่โดนด่าคลิปนี้ก็เลยแบบว่าต้องจัดหนักหน่อยโอ๊ย เฮ้ยได้อยู่นะ โอ๊ย เย็ด เฮ้ย เฮ้ยอันนี้มันเมียผู้บ่าวไฮไลท์จริงปะเนี่ยเฮ้ยเอาดีหัวโยกฮะบอกเลยเฮ้ย step วาง ice wall ได้นะทุกคนได้เลยคนนี้ได้เลยไฮไลท์แบบได้เลยนะฮะผู้สาวคนนี้ step วาง ice wall ถือว่าผ่าน คือผู้สาวคนนี้เขาโดดวาง ice wall เลยนะฮะแบบโดดแล้วก็วางอย่างเงี้ยโดดวางอ่ะยิงปุ๊บแล้วก็โดดวางนะฮะทุกคนเป็น step ที่แบบว่าไฮไลท์แบบจริงๆอ่ะ เฮ้ยสงสัยแบบเล่นไฮไลท์บ่อยนะครับเนี่ย แต่ก็สู้ผมไม่ได้หรอกบอกเลยจริง คนแบบนี้สู้ผมไม่ได้หรอกนะฮะ ผมพูดเลย คือฝีมือมันห่างชั้นน่ะผมมันราชาไฮไลท์อ่ะแล้วแบบ เขาบอกว่าชอบสายไฮไลท์อ่ะแบบไฮไลท์ตึงๆไง แล้วมาบอกผมแกนจ้างปั๊มด้วยหูยผู้สาว โอ๊ย เอาหาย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  อุ้ยโอ้โห step ได้เลยบอกเลย step ได้เลย โอ้ยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว พันยาก่อนให้ทุกคนขออนุญาตพันยาก่อนเลยจังหวะนี้เกือบตุย เฮ้ยมาเลยเหรอเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยรอด้วยเฮ้ยรอว่ะ อาจารย์เอโอ้โหไม่โดนเมื่อกี้ อ้าวได้ตัวเฉยเมื่อกี้ ไหนไปไหนแล้ววะ โอ้โหเขาชอบวางไอวอลตอนผมแบบยิงพอดีอ่ะแบบโคตรเจ๋งอ่ะ สเต็ปแม่งดีว่ะ หัวโยกแฮะ แต่ก็นั่นแหละฮะสู้สเต็ปผมไม่ได้หรอกผมมันเหลี่ยมไงผมมันเล่นเหลี่ยมนะครับผมบอกเลยเพื่อนผมนี่ที่รู้จักผมมานะฮะทุกคนคือ มันไม่มีคำว่าโลกกลมในสมองมันแล้วฮะมีแต่คำว่าโลกเหลี่ยมฮะเพราะว่าโดนผมเหลี่ยมเยอะเกินนะครับทุกคนบอกเลยผมตัวเหลี่ยมนะฮะ ไปทุกคน let's go วิ่งครับผมวิ่งวิ่งวิ่ง ใครเล่นกับผมนี่บอกเลยโดนเหลี่ยมไอ้ท็อปหมดนะฮะ ไปครับผมแลนแลนแลนรีบปล่อยตัวดิอยากคุยกับสาวแล้วฮะ เกมไม่ค่อยรู้ใจผมเลย เอ้ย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 ระยะไกลว่ะเอาอีนี่ได้นะเล่นระยะไกลใช่ไหมเดี๋ยวโดนกูเกมหน้าโดนกู เอาเปล่า เอาไหมสาวเอาไหม เอ้ยยิงหัวไม่โดนว่ะเอ้ยผมยิงหัวไม่โดนว่ะทุกคน <laughs> อย่างหลอนเลย ดึงหัวไม่ขึ้นแฮะ ว้ายกูเกือบตาย เกาะจะแตกฮะเมื่อกี้เกาะจะแตกเอ้ยเอ้ยไอ้อีนี่มันต่อยกูมันต่อยกูอีสัตว์มึงชั่วจริงๆเลย ผมเข้าใจความรู้สึกตอนผมเกรียนชาวบ้านแล้วทุกคน วู้ฮู้ ผมเข้าใจแล้ว ผมรู้สึกว่าตอนนี้เมาส์ผมหลอนอยู่ หัวโยก เมาส์ผมหลอนแฮะทุกคนแต่ตอนนี้ผมก็เข้าใจแล้วนะครับตอนที่แบบผมเหลี่ยมใส่ชาวบ้านเขาอะไรเงี้ย มันต่อยหัวผมเกือบตุยเมื่อกี้ หมวกเกือบแตกอ่ะทิ้งของก่อนทิ้งของเก่าก่อนห่วงซุยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะทุกคนโอเคไปต่อครับผมซื้อเกาะนะฮะแล้วก็หมวกแล้วก็เสริมเกาะหน่อยละกันนะครับทุกคนบอกเลยเกมเมื่อกี้เกือบตุยฮะเกาะจะพังอ่ะเกาะจะพังอ่ะแล้วแบบก็นั่นแหละฮะตามสภาพเมื่อกี้โดนต่อยหัวด้วยประเด็นเอ้ยผมลืมซื้อปืนกล มาเวล1พอนะครับกับอีสาวคนนี้ เอาปะล่ะ เอาไหมล่ะ เอาเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอเล่นเหลี่ยมเหรอ <laughs> เต็มหัวฮะช็อตเมื่อกี้นี่ตึงตึง ไปต่อครับผม บอกเลยสาวแบบปากดีกับผมอย่างนี้ก็ต้องโดนแบบคนแบบผมนี่แหละฮะผู้หญิงแบบนี้ต้องโดนคนแบบผมเท่านั้นสถานเดียวครับทุกคนไปต่อครับผม let's go let's go วิ่งฮะจังหวะนี้ก็ต้องวิ่งก่อนละกัน รีบปล่อยตัวเดี๋ยวเฮ้ยเกมรีบปล่อยตัวหน่อยเว้ยอยากคุยกับสาวเลยโว้ย อาจารย์เอ๋หวัดดีจ้ะตัวเองเอ้ยเอาวะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้อยู่สเต็ปเมื่อกี้ได้อยู่ โผล่มา โอ้โหไม่ตาย เฮ้ยมีช่องไหมมีช่องไหม <laughs> มีช่องไงบอกเลยผมจะต้องหาช่องให้จนได้อะฮะ <laughs> บอกเลยมีหัวร้อนอ่ะ หัวร้อนจริงบอกเลยสาวอ่ะคลิปเนี้ย โดนเกียร์อ่ะแบบหัวร้อนแน่นอนฮะ ไปทุกคน let's go ต่อครับผมอยากให้เกมมันจบไวๆไงไม่อยากให้แบบอดทนรอแบบนานไงผมอยากแบบให้น้องๆแบบได้ดูแบบตอนที่ผมคุยกับผู้สาวคนเนี้ย ไป let's go ครับผม วิ่งก่อนเลยฮะ อาจารย์เอ๋ตัวเอง มันต้องเอาปืนมาเกียนผมแน่เลยรอบเนี้ยผมว่านะ ว้ายไอ้เหี้ยเอาเดี๋ยวมึงไปเอากอซ่ามา อ้าวอีนี่ อ้าวได้นะ ได้นะได้นะ อุ้ยละกอซ่าอย่างเจ็บเลย อ้าวอ้าวยิงไม่ได้นะครับน้องไม่มีรูนะครับ เอาอีนี่มันยิงทะลุ เอาดิ มึงมามึงมา เฮ้ยเฮ้ยเข้าบ้านเข้าบ้าน เอาโอ้โห แม่งรู้เยอะซะด้วย ดูดิมันรู้เยอะ <laughs> แม่งเอ้ย ทุกคนครับผมขอโทษนะฮะช็อตเมื่อกี้ โอ้พลาดจริงผมไม่คิดว่ามันแบบจะหันมายิงไง ไม่คิดไงว่าแบบจะหันมายิงได้อะ โอ้โหจะเกรียนชาวบ้านเขาแต่กูโดนเกรียนเองนะฮะช็อตเมื่อกี้ ไปทุกคนเอาใหม่ครับผมถือว่าดูเพื่อความสนุกแล้วกันนะฮะ1-1ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเยอะ วิ่งครับผมต้องวิ่งขึ้นไปถึงก่อนผู้สาวคนนี้ให้ได้ เอาดีมากโผล่มา เอาโดนหัวนั่นน่ะโดนหัวนั่นน่ะโดนหัวนั่นน่ะ มีช่องไหม ไม่มีช่องว่ะทุกคนโอ้โห มันรู้อ่ะมันรู้เยอะแล้วอ่ะ มาดิสาว โอ้โห จบแล้วโอ้โหซ้ำศพด้วย <laughs> เฮ้ยฮาจริงฮาจริงคลิปนี้ฮาจริง เฮ้ยโดนสาวแบบ2-5ว่ะเฮ้ย2-5ว่ะตอนเนี้ยพลิกปะเนี่ย เชี่ย เวรแล้วไงทุกคนพลิกปะวะพลิกหรือเปล่าเนี่ยเอาดี เอาดี ไปทุกคนต่อครับรอบนี้เดี๋ยวเก็บไวๆเลยไวๆเลย ไปครับไปครับ วิ่ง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 ด่วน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 ไอ้ท็อปด่วนเลยท็อปด่วนเลย ท็อปด่วนครับผมท็อปด่วนฮะท็อปด่วนเลย ขอหัวหน่อยขอหัวหน่อย เอาได้ตัวเฉย damage แดงเยอะอยู่นะ damage แดงเยอะอยู่นะเมื่อกี้ หมวกแตกนะเว้ย ไปทุกคน win สุดท้ายครับผม let's go let's go แลนแลนแลนรีบปล่อยตัวดิเฮ้ย GM เฮ้ยรีบปล่อยตัวดิ ผมแบบ อดใจไม่ไหวแล้วนะฮะที่จะได้คุยกับสาวคนนี้ ไปครับผมเดี๋ยวลองถามดูว่าเราตึงขนาดนี้เอาเราทำผัวไหมนะฮะทุกคนจบเลย จบเรื่องจบราวนะฮะเอาให้มันจบเรื่องจบราวไปคลิปนี้ถือว่าไม่ใช่แบบไฮไลท์เยอะนะแบบเล่นขำดีกว่าเล่นเอาตลกดีกว่านะคลิปเนี้ย เฮ้ย จะเอาใช่ไหมอีสาว สาวจะเอาใช่ เฮ้ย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  หัวโยกสิวิ่งใส่อย่างนี้ ผู้สาวคนนี้ไม่ไหวบอกเลย ไม่ไหวนะฮะ หัวร้อนชัวร์บอกเลยแบบเอาปืนกลมายิงกับผมแบบนี้หัวร้อนทรงนี้บอกเลยว่าหัวร้อนจัดนะฮะทุกคนไปทุกคนคลิปนี้ก็ปิดไปด้วยสกอร์7-2นะครับผมก็ไม่เชิงไฮไลท์หรอกคลิปนี้ถือว่าเล่นขำๆนะฮะทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหน้าล็อบบี้นะฮะไปคุยกับสาวคนนี้ดีกว่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวลองถามดูว่าเอาผมทำผัวหรือเปล่านะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมไปคุยกับสาวหน้าล็อบบี้กัน เอาล่ะตอนนี้มาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับทุกคน ทักหาสาวก่อนเลยละกันนะครับผมกดอีโมจิไปหนึ่งดอกแล้วก็ถามไปดิผมตึงขนาดนี้เอ้าพิมพ์ภาษาอะไรอีกวะเนี่ย พิมพ์ใหม่ผมตึงขนาดนี้ แล้วก็ส่งไป แล้วก็ถามอีกรอบนึง เอาผมทำผัวได้ยัง อีนะฮะจัดไปครับผมแล้วก็กดอีโมจิอันนี้ไปหนึ่งดอกครับทุกคนบอกเลยของเท่น้องเขาบอกหาแบบอยากมีผัวสายไฮไลท์ใช่ไหมนี่ไงไฮไลท์ตัวตึงโนนหนึ่งประเทศไทยนะฮะก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาทำผัว อะไรเนี่ยผัวพ่อผัวแม่มึงดิไอ้ควายเอาเดี๋ยวมันออกห้องหนีไปเลยอ่ะ
Nope.
เอา อะไรอ่ะเอาออฟไลน์ไม่ก็ลบเพื่อนหนีนะฮะทุกคนเพราะว่าผมติดดาวเอาไว้นะเนี่ยไม่ออฟไลน์ก็ลบเพื่อนหนีไปแล้วนะฮะทุกคน เศร้าเลยโอ้ยังไม่ได้ด่าคืนเลยอะทุกคน โอ้โหอะไรอะจบแล้วเฮ้ยเศร้าจริงบอกเลยคลิปนี้อะไรวะเนี่ย ส่งแรงใจให้เคลลี่ไม่เอาเนี่ยฮะไม่ส่ง <laughs> ฉันไม่อยากคุยกับเคลลี่นะฮะโอเคทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ถ้าชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยละกันนะครับผมก็พอหอมปากหอมคอในคลิปนี้โดนสาวด่ายับเลยนะครับผมหุยแล้วคือสาวคนนี้ก็ด่าแรงจัดเลยนะฮะก็นั่นแหละนะฮะก็รับสภาพไปนะครับทุกคนคลิปนี้ก็1-1กับสาวก็เป็นไงกันบ้างครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยละกันแล้วก็สำหรับคลิปนี้พี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็สำหรับคลิปหน้านะครับอยากให้พี่ท็อปทำคลิปอะไรอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย